เราจะผสมสารกันแต่ละท่านะครับจาก9ท่านะครับโดยจะดูหมัดเย็บ1 2ก่อนเราได้ฝึกกันแล้วครับดูตามครูครับเย็บ1 2ครับนิ้วสี่เรียงชิดติดกันนะครับกดด้วยมือขวาไอ้นั่นนะครับเวลาชกไปชกใช้สันหมัดชกกระแทกไปนะครับกระแทกทั้งหัวไหล่นะครับกระแทก1ตามด้วย2ครับ2นะครับวันนี้เราจะผสมสารกันนะครับ1 2ตามด้วย ฮุกซ้ายนะครับดูครู1 1 2ครับ1 2นะครับ นับเป็น1ครั้งนะครับ1ยก ครูเริ่ม2ครับ1 2นะครับฮุกซ้ายนะครับเข้าใจเลยนะครับ ทุกคนการมวยครับ การมวยสวยๆนะครับ เริ่ม1 2นับ1นะครับเป็นชุดนะครับเอาพูด10ยก พูดเริ่มเลยครับ10ยก1 2นับ1นะครับเอาว่า1ยกเอาเริ่ม1 1ช่วยกันนับ2 3นับ ช่วยกันนับครับ เสียงเบาครับ ดีมากครับ ต่อย5ยกเสียงเบานะครับต่อย5ยก5ยก5ยก เริ่ม ดีมากครับ ดีมากครับ ดีครับเดี๋ยวท่าต่อไปนะครับเป็นอัปคัตนะครับ ผสมผสานกับเบียบคัดครับดูจากครูครับ1 2แล้วก็อัปคัดโน้มตัวลงไปนะครับ สอดขึ้นมางัดขึ้นมานะครับ ครับ15ยก15ยก ช่วยกันนับนะครับเริ่ม1นับเสียงดังครับ ดีมากครับ งัดขึ้นมาครับ1 2 9 1 2 10นะครับ15ยกครับต่อย5ยก ดีมากครับ ครับต่อไปเป็นศอกครับศอกนะครับเราจะเอาศอกตัดนะครับศอกสับนะครับศอกสับนะครับดูครูครับ ครูหนึ่ง สับ สับไปครับ หนึ่งสองแล้วสับนะครับ20 ยก20 ยก เริ่ม เหวี่ยงทั้งเท่าไหร่ครับ ดีมากครับ สับลงไปครับใช่ สวัสดีครับ ดีนะครับต่อไปเป็นศอกงัดครับศอกตั้งศอกงัดนะครับ10 ยก 10 ยก เริ่ม ช่วยกันนับครับ กระแทกไปครับกระแทกไปตรงครับ กระแทกไปตรง ดีมากครับดีมากต่อไปเป็นศอกกลับนะครับศอกกลับอันนี้หนึ่งสอง กระแทกกลับนะครับ10 ยก10 ยก เริ่ม หนึ่ง กับหนึ่งสองกระแทกไปกับสองกับ ช่วยกันนับครับ บัตรหนึ่งสองกระแทกไปตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่าเข่านะครับเข่านะครับหนึ่งสองเนาะ ครับ หนึ่งสองแทงครับหนึ่งสองแทงนะครับ20 ยก20 ยก เริ่ม ยกกันว่าช่วยกันนับครับ แทงทั้งไปทั้งโยนไปทั้ง สุดนะครับไปสุดๆครับ สุดๆนะครับ แทงนะครับ1 2แทงนะครับ2แทงครับ งอเข่าเยอะๆนะครับ ต่อไปเป็นท่าเตะนะครับท่าเตะ1 2เตะ1 1 2 2นับช่วยกันนับครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่20ยกพร้อมๆกันนะครับ ช่วยกันนับ20ยก เริ่ม1 1 1ช่วยกันนับ ครับดีมากครับ เตะไปสดๆครับอย่าไปพับเข่าเตะไป เตะสดๆ เบี่ยงไปสดๆครับ เตะได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับเตะขาหน้าขาหลังได้หมดนะครับดูที่จังหวะมวยนะครับครับมีทั้งถีบหน้า ถีบตรงถีบข้างนะครับถีบหลังแต่วันนี้เราถีบตรงๆนะครับถีบสกัดทำลายคู่ต่อสู้นะครับดูครูนะครับถ้าถีบ1 2ก็ถีบครับอ้าวครูตัวอย่าง1 2ถีบใช้ปลายเท้ากระแทกไปนะครับ กระแทกไปใช้ปลายเท้ากดไปข้างหน้านะครับ20ยก เริ่ม2 1นับช่วยกันนับครับ7 1 2 8 1 2 9 1 2 10แถมด้วยถีบด้านข้างดูครูครับถีบด้านแทกไปด้านข้างนะครับ ครับ นะครับ 10 ยกดู ถีบข้างเลย ถีบด้านข้างครับใช้ข้างถีบนะครับ ไม่ต้องหันหน้าหาคู่ต่อสู้นะครับ อันนี้ ถ้ามวยฝีมือเขาจะใช้บ่อยนะครับ ครับดูครูนะครับถีบข้างๆใช้เท้าข้างๆถีบนะครับ ถีบ10 ยก การมวยครับการมวย10 ยก ท่าสุดท้ายนะครับเอาเริ่ม1 2นับ2 1 3ครับเอาข้างๆ4 5 6 7 1 2 8 2 9 2 10จบนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับตบมือให้ครูนะครับ ครับผมครับ